ครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้เป็นอากาศที่ฝนค่อนข้างจะตกทั้งวันแล้วครับช่วงนี้ ตกมารู้สึกว่าสักประมาณ วันหรือสองวันแล้วครับติดต่อกันมา ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงหน้าฝนแต่มันเป็นช่วงเหมือนกับพายุเข้า แต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งทานกาแฟตอนเช้า แล้วเดี๋ยว วันนี้ พอดีว่าง ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะผมจะพาเพื่อนๆไป แนะนำและพาไปดูวิธีการคัดรังนกทำความสะอาดรังนก ว่า เขาทำเขาทำความสะอาดรังนกกันยังไง เขาทำยังไงให้รังนกมันสะอาดแล้วก็สามารถที่จะ นำไปให้ผู้บริโภคหรือผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุอาม่า ได้ทานกัน นั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนั้นเดี๋ยวผมขอ ทาน ผมขอทานกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง ในการนำรังนกหรือมามามาแยกรังนกหรือมาคัดรังนกกันดีกว่า เพื่อที่จะนำรังนกตัวเนี้ยมาทำความสะอาด นี่คือรังนกที่เก็บมาเมื่อตอนวันก่อนนะครับตอนที่ผมลงคลิปครั้งก่อน ก็เก็บมาครั้งก่อนเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปรู้จัก กับ บ้านรังนกที่อยู่ของรังนก แล้วก็ สภาพ ของ การอยู่อาศัยของเขาแล้วก็มารอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำ มาทำความสะอาดหรือเรียกอย่างว่าคัด ขนรังนกคัดรังนกให้สะอาดเพื่อที่จะนำมา ปรุงหรือนำมาแปรรูปออกมาเป็นแต่ละประเภทซึ่งรังนกที่ผมทำอยู่เนี่ยมันมี อยู่ประมาณสามประเภท ประเภทแรกก็คือจะเอาพวกเศษ นะครับ จะเอาพวกเศษ เศษที่ว่ามันไม่ได้เข้ารูป เศษที่ว่ามัน ไม่สมบูรณ์ ก็เอามาคัด อีกแบบหนึ่ง คัดทำความสะอาดอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ รังที่สวยๆ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ รังที่มันไม่สวย มันเป็นรังที่เข้ามุม เวลา เวลา เวลาเขาไปทำรังที่ ที่มุมตึก มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ แล้วก็ รังที่มัน สวยๆ ก็คือรัง อ่า รังเนี้ยครับ เป็นรังที่สวยๆ เนี่ย ผมก็จะมาคัดทำความสะอาดอีกประเภทหนึ่ง ก็ประเภท ประเภทแรกก็คือเอารังที่ไม่สวยเนี่ย มาคัดเป็นเศษรังนก แล้วก็มาขึ้นรูปใหม่ หรือ อันที่สองก็คือไม่ได้เอามาขึ้นรูป แต่เอามาทำเป็นแผ่น หรือทำแบบคุกกี้ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม ไว้ ไว้ทานเหมือนกัน แล้วก็แบบที่สามก็คือเป็นแบบที่รังสวย รังสวย รังเนี้ยเป็นรังที่ อ่า คนจีนเขานิยมกันมาก แล้วก็ สามารถที่จะส่งไปเมืองจีนได้ เป็น เป็นรังที่ค่อนข้างจะออกมาสวย แล้วก็เวลาเราคัด มันก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบเดิม ตัวนี้ครับ นั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการ ในการที่จะนำมาคัดว่า เราจะเอารังนกไปคัดยังไง วิธีการคัดยังไง ซึ่งการคัดรังนกเนี่ยง่ายมาก สะดวก แล้วก็ทำด้วยรวดเร็ว แปลกไหมครับ ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย แค่เอารังนกมา แล้วก็มาคัดสะอาด แล้วก็มาขึ้นรูป แล้วก็มาแปลเป็น รูปต่างๆ ที่เราต้องการที่จะนำไป สู่ตลาดอีกทีหนึ่ง นั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกนะครับ ว่าการคัดเป็นยังไง เพื่อนๆ นั้น เรามาดูในขั้นตอนของการคัดรังนกกันอีกทีนะครับ เพื่อนๆ ผมจะ บอกเพื่อนๆ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเนี่ย มันทำกันยังไง ที่จะออกมาเป็นรังนกที่สามารถจะนำไปทานได้ตัวเนี้ย หรือว่ารังนกที่ออกมาในแต่ละรูปทรงทั้งสวยและไม่สวย เราก็สามารถเอามาใช้งานได้ ครับ ก็คือรังนกตัวนี้เป็นรังนกที่ผม ก่อนก่อนหน้านี้ผมก็เลือกมา มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆมาดู ตัวนี้ผมทำเพื่อที่เอามาทานเอง แล้วเดี๋ยว ผมกรรมวิธีต่างๆ มันก็ไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆ ก็เราก็เราก็เนี่ย อันดับแรกก็ดู คือทำให้มันเอาฟอกกี้อะครับ ฟอกกี้นะ ฟอกกี้ฉีดๆแล้วมันเปียก ให้มันเปียกแล้วก็ให้มันให้มันพองหน่อย เพราะว่าขนบางทีมันติดอยู่ในรังนก มันติดอยู่ในรังนกเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาได้ แต่ถ้าเราฉีดน้ำให้มันพองให้มัน ให้มันมีน้ำมันก็เหมือนกับ เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับวุ้นเส้นที่แข็งๆอ่ะถ้าแข็งๆเนี่ยเราจะทำอะไรมันก็ไม่ได้เราเราต้องทำให้มันนิ่มนิ่มเสร็จเราก็ใช้ดึงนะครับ จะดึงขนออกมา แบบนี้ครับ อ่า ดึงขนออกมา แล้วก็วางทิ้งแค่นี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนขนจนรังนกมันไม่มีสิ่งสกปรกอยู่แค่นี้ครับเราก็ดึงออกมา ดึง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  แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆหาเวลาที่เรา สะดวกหาเวลาที่เราไม่มีอะไรทำ เราก็มานั่งเก็บงานมานั่งทำเนี้ยทำไปเรื่อยๆทยอยทำไป มันก็มันก็เสร็จถามว่ายากไหมมันไม่ยากหรอกครับ ต้อง บางบางบางครั้งเขาก็มองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ยากแต่ถ้าเราทำเราพอเราพอพอรู้ว่าทำยังไงมีเทคนิคยังไง มันก็ไม่ยากสำหรับการดึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาไปปรุงไม่ได้ไปขึ้นไฟอะไร เราแค่มาทำความสะอาด ล้างด้วยน้ำน้ำที่ล้างก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาด เป็นน้ำที่ผ่านจากเครื่องกรอง ถ้าน้ำประปามันก็มันก็ดูไม่สะอาดเท่าไหร่ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้น้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้ เพื่อให้รังนกได้ผ่านน้ำที่สะอาดตรงนี้ครับ แล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะครับว่าทำยังไง ก็ นะครับก็มันมันจะมีไอตัวหนีบเนี่ยเรามาหนีบเพราะว่าเพราะว่ารังนกมัน รังนกมันนิ่มแล้วครับตอนนี้มันนิ่มเนี่ยเห็นไหมครับมันนิ่มสามารถโยกไปโยกมาได้ นิ่ม พอพอพอโดนน้ำแล้วมันจะนิ่มเห็นไหมนะครับมันมีเศษเยอะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ใช้แหนบใช้แหนบดึงออกมา ดึงออกมามันก็หลุดออกมาเนี่ยครับเห็นไหมแล้วก็น้ำตัวเนี้ยมันก็แค่เอามาจุ่มเพื่อให้รังให้เศษขน ขนรังนกเนี่ยมันก็ได้หลุดออกไป ก็แค่นี้ครับกรรมวิธีเราก็ทำไปเรื่อยๆทำจนสะอาด พอสะอาดเสร็จเราก็อ่ะอีกรูปนะครับเนี่ยตอนนี้ไอ้รังเนี้ยเป็นรังที่ผมทำสะอาดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานอีกทีนึง เพราะว่า บางครั้งเราทำติดต่อกัน เราก็อาจจะมองไม่เห็นแล้วก็เราพอเราทำไปสักระยะหนึ่งดูแล้วสะอาดแล้วเราก็วางไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทำรัง รังใหม่ พอทำรังใหม่ไปสักพักหนึ่งกลับมาดูรังเดิมแล้วเราก็จะเห็น เห็น ตำหนิของเรา นะครับรังนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนิดนึง นะครับรังนี้ค่อนข้างจะสวยนิดนึงจะเป็นรูปทรงเดิม แล้วเราก็จะเอามา เอามาแต่งให้มันเข้ารูปทรง แล้วก็ ให้เอาไปเป่าพัดลมเพื่อให้มันแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปทรงของรังนกรังเดิม นะครับ ก็ ทำมันไม่ยากหรอกครับ กรรมวิธีต่างๆ แต่มูลค่าของมัน มูลค่าของมันจากรัง รังที่ไม่สวย ออกก็คือจากรังแบบนี้ครับ รังที่ออกมาแบบนี้มันก็มีขนอยู่ตัวเนี้ย มูลค่าของมันก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดูดีแล้วนะครับเพื่อน แต่ถ้าเราถ้าเรามาคัดสะอาดแบบนี้ รังของมันก็จะดูดีเป็นสองเท่าหรือสามเท่า ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ ถ้ายังไงผมก็อยากให้เพื่อน ติดตามดูคลิปนี้ต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปเนี้ย มาทำใน ขั้นตอนต่อไปก็คือที่เป็นสำเร็จรูปออกมาแล้ว ที่เป็นรูปทรงที่เราสามารถที่จะเอามาโชว์ได้แล้วครับว่า รูปทรงมันสวยขนาดไหน รูปทรงมันเป็นยังไง แล้วก็ทำไมคนเขาจึงชอบ ทานรังนกกัน ตัวนี้ ครับเพื่อนๆก็สุดท้ายนี้ ผมก็ จะถ่ายทอดในการคัดรังนกให้เพื่อนๆได้รับทราบรับชมกัน นะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบอะไรหรืออยากจะ มีข้อติติชมยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะได้นำคอมเมนต์ของเพื่อนๆหรือนำข้อคิดของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็มาเสนอแนะกับเพื่อนๆอีกครั้ง ครับ แล้วก็ คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเพื่อนๆไปรู้จักกับวัตถุดิบที่เราพร้อมที่จะ ให้ ผู้สูงอายุหรือให้ผู้สนใจที่จะนำรังนกนี้ไป ปรุงไปทาน เพื่อสุขภาพของเขาอีกทีหนึ่ง ผมจะ พาเพื่อนๆไปชมว่า รังนกที่พร้อมที่จะที่จะให้ลูกค้าไป ทานหรือให้ผู้บริโภคไปทานเนี่ยเป็นรูปทรงยังไงบ้างมีลักษณะยังไงบ้าง แล้วก็มีหลากหลายยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ พาเพื่อนๆไปรับชมอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมก็ขอ จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ